เฮ้ยพี่เชษงู
ไว้ดิ
ป้องทองงูป้องทองสามเหลี่ยม กัดตาย
อยู่ในเลยอยู่ใน
ปิดปิดกัดตายกัดตายตัวนี้
แต่ว่าอย่าหนีมันนะ แต่ว่าชุดไม่ก็เมื่อกี้ผมฟาดเลยแหละป่านนี้ก็ตายเลย
ตัวนี้อยู่ตั้งนานแล้วนะ เห็นว่า
ไม่หรอกนี่
กัดตายนั่นนะตัวนี้กัดตายนะ
มันมีสิทธิ์จริงไม่ได้นี่
ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยได้ผิดนะ
กัดตายนะคะ งูเนี้ย ที่นี่มีงูสามเหลี่ยม
นี้
งูสามเหลี่ยมกัดตายนะคะเนี่ย
ว่าได้ลูกกลาง
ไปไหนอะอย่าเข้าบ้านเรานะ
ไอ้มันลงคู่น้ำจ้ะ
ไม่ให้มันไปทางนู้น
เดี๋ยวมันจะไปอยู่บ้านพี่ไหมอะ
เอาไปฉายเปิดโล่ไว้ไปดูไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วเฮ้ยมาเร็วมาเร็วกลับมาทางนี้วิ่งกลับมา